สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังเที่ยวรบกลับมาพบกันตามเคยครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้ตอนแรกว่าจะหยุดนั้นเนี่ยถามทำไมเหรอจ๊ะเอ๊ะประเด็นข่าวไม่ค่อยมีแล้วก็ใกล้จะวันแม่นะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้วันที่11ครับท่านหลายคนก็น่าจะได้หยุดยาวแล้วไปเที่ยวแล้วทำไมมาวันนี้โอ้ยตอนนี้เห็นหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมเพ่นเต็มหน้าฟีดกันเลยครับท่านไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะเนี่ยหลังจากก้าวไกลเพิ่งโดนยุบนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไปจัดตั้งนะเนี่ยมีการอะไรวะเนี่ยย้ายกันไปอยู่พรรคประชาชนครับท่านแล้วเกิดอะไรต่อจ๊ะเนี่ยหมอวรงค์เดือดนะเนี่ยหลังจากที่ก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมได้ประกาศว่าค่อยสถานที่แรกที่จะไปเนี่ยเลือกตั้งถามที่ไหนพิษณุโลกเขต1นะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นเขตที่หมออองปฏิพัฒน์สันติพาดาถามเป็นใครก่อนเฮ้ยอดีตรองประธานสภานะครับท่านผู้ชมแล้วก็เป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ครับท่านโค่นหมอวรงค์อะไรประมาณนี้ส่งผลให้หมออองนั้นเดินทางไปไหนต่อไหนถามทำไมเจ้าเนี่ยเฮ้ยประชาชนแห่เข้ามาขอบคุณนะเนี่ยหมออองออกมาโพสต์ครับท่านทุกวันนี้ไปไหนมาไหนคนไทยยังขอบคุณอยู่เลยนะเนี่ยที่ชนะหมอวรงค์ได้นับว่าเป็นการคืนความสวยไม่ใช่ความสุขให้คนไทยแล้วเป็นอย่างไรต่อตอนนี้ครับท่านวรงค์นั้นเนี่ยเดือดหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมโบลั่นครับท่านจะลุยยื่นยุบพรรคประชาชนนั้นเนี่ยซึ่งเป็นพรรคใหม่ของก้าวไกลครับท่านจะยุบอีกแล้วนะเนี่ยแล้วก็ตอนนี้ก็เจอจับผิดอย่างจังนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านสำหรับหมอวรงค์ถามเหตุผลอะไรจ้ะเนี่ยจะไปยื่นยุบเขาอีกแล้วหมอวรงค์ให้การว่านะครับท่านบอกว่าเนี่ยพรรคเก่าซึ่งเป็นพรรคใหม่นี้นะครับมันยังไงวะพรรคประชาชนนี้โดยชื่อเดิมเป็นพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลแล้วเกิดอะไรขึ้นวรงค์ออกมาวกเวกนะครับท่านผู้ชมเอ๊ะหรือว่าในใจนะเนี่ยประชาชนแห่สงสัยหรือไม่นะครับท่านเฮ้ยสาเหตุที่จะไปต้องยื่นยุบพรรคเขาอีกนี่ก็เพราะว่าเฮ้ยหมอวรงค์ผวาหรือเปล่าถามผวาอะไรจ้ะเนี่ยผวาแพ้หรือไม่นะครับท่านบางคนก็บอกว่าเนี่ยเฮ้ยวรงค์สุดยอดมากเลยทำดีนะเนี่ย enter กดขอไปแล้วอีกอันนึงล่ะจ๊ะแก่แล้วนะเนี่ยเจียมตนซะบ้างกดออกไปอีกนะครับท่านผู้ชมผมเห็นแล้วสะเทือนใจอยากจะเดินไปห้ามเขาก็ไม่ทันถามทำไมจ๊ะไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านมาแล้วเจ้าวรงค์นะครับท่านผู้ชมหลังจากเอ๊ะตอนนี้กูจะทำอย่างไรดีว่าพรรคประชาชนมันมาแรงเหลือเกินนะเนี่ยถามทำไมมาแรงยังไงวรงค์ดูสิว่าเฮ้ยเนี่ยพรรคหมอวรงค์เนี่ยตั้งมาตั้งนานยังไงเงินบริจาคไม่รู้ได้เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมตอนเลือกตั้งยังมาเที่ยวขอ200กันอยู่เลยขอได้ไหมคนละ200เอาไปทำอะไรเอาไปทำการเมืองอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วพรรคประชาชนล่ะจ้าโอ้ยตอนนี้ทะลุ20ล้านแล้วนะครับท่านคนบริจาคเงินอะไรประมาณนี้วรงค์ล่ะไม่รู้ว่าไปมุดลงเมนอยู่ที่ไหนวรงค์ครับท่านโผล่หัวกระบาลนั่นเนี่ยเตรียมจะยื่นกกต.เสนอยุบพรรคประชาชนอีกรอบครับท่านพร้อมเผยเหตุผลชัดเจนอะไรประมาณนี้ถามชัดเจนยังไงกำลังจะอ่านนะครับท่านผู้ชมหลังจากเมื่อวานนี้ได้ออกมาบอกครับท่านเนี่ยอะไรวะลืมนะครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับ ล้มใหม่แล้วไปต่ออะไรประมาณนี้วรงค์เดือดไม่พอใจวันนี้มาอีกแล้วครับท่านวรงค์จับตามองแล้วเนี่ยเปิดไปที่เว็บกกต.แล้วก็เกิดอะไรขึ้นจ้าเฮ้ยสาขาพรรคไม่ครบนี่หว่าโดยรู้สึกว่าในกฎหมายนะครับท่านผู้ชมมันได้ออกบอกมาอย่างนี้ครับท่านพรรคการเมืองนั้นเนี่ยภายใน1ปีถ้าเกิดสมมติมีสาขาพรรคไม่ครบ4ภาคนะครับท่านผู้ชมเหนือกลางอีสานใต้อะไรประมาณนี้ยังไงต่อจ้าเนี่ยจะถือว่าสิ้นสุดสภาพการเป็นพรรคการเมืองนะครับท่านผู้ชมวรงค์ก็เป็นเล็งเห็นครับท่านเฮ้ยในกกต.บอกแบบนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อ เลยเตรียมจะไปยื่นให้ยุบนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่บางคนก็เหลือเกินนะเนี่ยบอกไม่ต้องยุบหรอกถามทำไมวรงค์น่าจะปิดพรรคไปได้แล้วอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับอย่างอื่นเฮ้ยถามทำไมเป็นแบบนั้นอยู่ไปก็แพ้อีกนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้เขาเป็นแฟนคลับหมอวรงค์ด้วยเขาเป็นห่วงหมอวรงค์ออกมาบอกแบบนี้ผมก็บอกอย่าทำแบบนั้นนะวรงค์ปล่อยให้แพ้มันดีไหมเอ๊ะไม่ใช่ระบุว่าทำไมต้องเสนอยุบพรรคประชาชนตามที่สื่อเสนอข่าวพรรคประชาชนนั้นเนี่ยเกิดกำเนิดจากอะไรวะเนี่ยพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลมาเปลี่ยนชื่อพรรคเนื่องจากพรรคการเมืองเป็นสถาบันสำคัญของระบอบประชาธิปไตยต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้ว่าลงคุยโวไม่ใช่โพสต์ต่อครับท่านจากการตรวจสอบผ่านเว็บไซต์กกต.พบว่าพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลซึ่งเป็นพรรคก่อกำเนิดเกิดของพรรคประชาชนนั้นเนี่ยมีสาขาพรรค3สาขาคือภาคเหนือ2สาขาภาคกลาง1สาขาไม่มีสาขาภาคใต้และตะวันออกเฉียงเหนืออันนี้ตะวันออกเฉียงเหนือนี่ก็ท่านผู้ชมแต่สถานที่ที่ผมไปจับปลาเกล็ดขาวอบกรอบนี่ตะวันออกเฉียงตกซึ่งก็ยังไปไม่ค่อยถูกนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้เฮ้ยทำไมมันถึงมีไม่ครบนะครับท่านวรงค์ออกมาบอกแบบนี้ครับท่านกำหนดได้ว่าพรรคการเมืองย่อมสิ้นสภาพถ้ามีสาขาพรรคการเมืองเหลือไม่ถึงภาคละ1สาขาเป็นระยะเวลาติดต่อกัน1ปีวรงค์บอกต่อเนี่ยนั่นหมายความว่าพรรคกิจถิ่นกาขาวชาววิไลต้องมีสาขาครบทั้ง4ภาคขาดขายไปไม่ได้เอ้ยถ้าเกิดขาดหายไปติดต่อ1ปีถ้าไม่ครบเนี่ยถิ่นกาขาวชาววิไลต้องสิ้นสภาพอะไรประมาณนี้แล้วก็บ้ากันไปนะครับท่านผู้ชมแล้วก็แฮชแท็กครับท่านฝ่ายค้านแห่งชาติว้ายตายแล้ววรงค์เป็นฝ่ายค้านแห่งชาติซะแล้วถามชาติไหนชาตินี้ชาติหน้าหรือเปล่าบอกไม่แน่ใจ ถ้าเป็นตัวผมนะครับท่านมาแล้วเว้ยเฮ้ยกูจะทำยังไงดีวะเนี่ยต้องไปพัฒนาตัวเองเพื่ออะไรจ้ะเนี่ยเข้าสภานะครับท่านแล้วหมอวรงค์ล่ะจ้า ตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นความหวังเดียวหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมของบรรดาพวกลอดช่องอะไรประมาณนี้ต้องพึ่งความหวังไว้ที่วรงค์แล้วแล้วทีนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปทีนี้การเดินหน้ามันก็จะลำบากนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตอนนี้ครับท่านคนมาสมัครคนมาบริจาคกันเยอะแล้วยังไงต่อจ้ะเนี่ยเดี๋ยววรงค์มันไปยื่นกกต.นะครับท่านผู้ชมกกต.ก็จะแขวนไว้ก่อนถามแขวนไว้อะไรแล้วก็ไว้ตัดเชือกนะครับท่าน ไม่รู้จะใกล้ๆเลือกตั้งอะไรประมาณนี้หรือไม่นะเนี่ยแล้วก็บางคนก็อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมถามว่าเฮ้ยหมอวรงค์ไม่รู้ว่าลงได้ยินหรือเปล่านะเนี่ยต่อให้ยุบอีกแล้วไงต่อเขาก็ไม่เลือกหมอวรงค์หรอกอุ้ยผมได้ยินแล้วก็สะเทือนใจนะเนี่ยต้องทำอย่างไรดี ก็ทนออกมาตอบโต้นะครับท่านผู้ชมเจี๊ยบอมรัตน์ครับท่านก็บอกว่าเฮ้ยภาคใต้ก็มีถามที่ไหนนะเนี่ยนครศรีธรรมราชนะครับท่านผู้ชมเกือบจะไปราชสีมาแล้วอะไรประมาณนี้ก็อุตลุดไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านหมอวรงค์ทำงานแล้วอันนี้ไทยโพสต์ออกมาแบบนี้แต่มันมีทุกอันเลยนะครับท่านผู้ชมวรงค์ทำงานแล้วหลังจากตกงานไม่ใช่สอบตกหรือเปล่าไม่มีเสนอยุบพรรคประชาชนหลังค้นพบหลักฐานใหม่เอาอีกแล้ว วรงค์เตรียมยื่นเรื่องกกต.เสนอยุบได้ไหมพรรคประชาชนพร้อมเหตุผลชัดเจนแล้วก็อันนี้ล่ะสวนหมอวรงค์เอาเลยเว้ยไม่ใช่หมอวรงค์มีสวนนะครับท่านผู้ชมเว้ยสวนวัวสวนควายอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะครับท่านสวนลองกองสวนเงาะยังไม่มีอมรัตน์โชติวมิตรกุลครับท่านโผล่นะเนี่ยสวนหมอวรงค์ข้อมูลไม่อัปเดตยันพรรค ประชาชนมีสาขาครบทุกภาคแล้วก็ได้บอกว่าเนี่ยถามบอกว่าอะไรเนี่ยนึกอยู่เฮ้ยรู้สึกว่าจะมีแถวนครอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วประชาธิปัตย์จะเป็นอย่างไรบ้างเจ้าเนี่ยหลังจากที่ตอนนี้ว่าลงเล่นเกมนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดมองในหัวใจประชาธิปัตย์ เฮ้ยมาแล้ววันลงเอ้ยดีไว้ทำแบบนี้ถามทำไมภาคใต้เดี๋ยวประชาธิปัตย์จะต้องเสียไปอีกนะเนี่ยหลังจากที่ก้าวไกลมาแรงเหลือเกินหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเพราะเต้มงคลกิจก็ออกมาตะแลตแตดแล้วครับท่านก่อนหน้านี้ด้วยนะเนี่ยเว้ยตั้งแต่โผล่หัวกระบาลมาเข้าประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยพร้อมจะลงชิงสสทั้งในกทมแล้วก็ที่ไหนต่อจ้าแล้วก็พิษณุโลกนะครับท่านผู้ชม อะไรประมาณนี้มั่นใจเหลือเกินครับท่านว่าจะพาประชาธิปัตย์ไปชนะยิ่งใหญ่ได้แล้วยังไงต่อว่าลงมี2คู่แข่ง3คู่แข่งนะครับท่านผู้ชมเพื่อไทยไม่รู้จะส่งหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เฮ้ยมันที่มีอะไรบ้างวันนี้พรรคก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมประชาชนครับท่านพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยโอ้ยประชาธิปัตย์หลายพรรคเลยทีนี้แล้วก็มีไทยภักดีอยู่ในนั้นด้วยซึ่งคนก็ชอบเมินนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านกลเกมการเมืองจะเป็นอย่างไรโดยตอนนี้สถานการณ์การเมืองนั้นค่อนข้างที่จะกาลากาซังนะครับท่านผู้ชมด้านวันอยู่บำรุงเป็นอย่างไรบ้างจ้าตอนนี้วันอยู่บำรุงดีใจนะครับท่านผู้ชมเข้าคิวครับท่านไม่รู้เข้าแถวหรือเปล่าอวยพรวันเกิดประวิตรนะครับท่านจากบ้านป่ารอยต่อกันนะครับท่านผู้ชมก็ยังไม่รู้ว่าไปต่อถึงรอยไหนวันอยู่บำรุงครับท่านหลังจากได้เลือกเส้นทางเดินใหม่เดินทางร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดประวิตรหัวหน้าพลังประชารัฐเผยอยากให้ประวิตรเนี่ยสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวอยู่ไปนานๆอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม โดยช่วงนี้ครับท่าน ก็ต้องติดตามนะเนี่ยวันอยู่บำรุงได้ออกมาแพมๆนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีปรากฏการณ์แปลกๆนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่จะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นเดือนไหนจะเนี่ยจำไม่ผิดนะครับท่านไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้าสิงหาแล้วก็กันยาต้องจับตามองแล้วทีนี้เป็นอย่างไรต่อไปทีนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมยังไม่รู้ว่าสถานการณ์ที่ว่านั้นจะเกิดขึ้นคืออะไรเอ้ยหรือว่าเรื่องหมอวรงค์อันนี้ก็ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับท่าน ไอ้นี่มันก็ยื่นไปทั่วนะเนี่ยแล้วยังไงต่อยื่นก็ได้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมส่วนใหญ่มันก็มักจะพ่ายแพ้ครับท่านอยู่ประชาธิปัตย์ยังแพ้เลยมาตั้งพรรคของตัวเองอะไรประมาณนี้แล้วทีนี้จะเป็นอย่างไรต่อตัดออกไปก่อนทีนี้แล้วจะเป็นอย่างไรต่อวะมันก็มองยากนะครับท่านผู้ชมเรื่องเศรษฐาทวีสินจะเป็นอย่างไรต่อจ้ะเนี่ยวันพุธที่จะถึงนี้ชี้ชะตานะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ใช้เวลาเนิ่นนานเหลือเกินหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจบางส่วนก็ยื้อโวยนะครับท่านเฮ้ยทำไมเพื่อไทยไม่ยุบไปด้วยนะเนี่ยอะไรประมาณนี้เฮ้ยมันเป็นแบบนี้ไปได้อย่างไรแล้วก็ยังไงต่อลุ้นนะเนี่ยถามลุ้นอะไรเนี่ยจตุพรก็ออกมานะครับท่านผู้ชมเนี่ยเศรษฐาทวีสินน่าจะลาออกก่อนหรือเปล่านะครับท่านไอ้นี้มันออกมาทำนายอนาคตเศรษฐาทวีสินอาจจะลาออกก่อนที่จะถึงวันตัดสินอะไรประมาณนี้แล้วจะออกไหมจ๊ะ ถ้าออกตอนนี้ก็โอ้ยไม่รู้อีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมตู่จตุพรมันก็ต้องอาศัยครับท่านเฮ้ยทำยังไงกูจะทายถูกสักทีวะเนี่ยเฮ้ยช่องโทรทัศน์อย่าหยุดเชิญกูไปนะถามทำไมเดี๋ยวกูจะทายจนกว่าจะถูกแล้วที่ผ่านมาล่ะจ๊ะผิดนะครับท่านผู้ชมแล้วผิดแล้วเป็นอย่างไรต่อกล้วยหล่นครับท่านเกี่ยวอะไรไหมจ๊ะไม่เกี่ยวนะครับท่านผู้ชมรีไทยเอ้ยไม่ใช่ไทยอินก่อนครับท่านโดยกล้วยหอมอบธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมขนาดแบ่งบรรจุ300 กรัมครับท่าน150 บาทสั่งซื้อกันเข้ามาได้ลูกหยีฉาบลูกหยีกวนปลาเกล็ดขาวอบกรอบเม็ดมะม่วงหิมพานต์สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชม add ไลน์ Nut View ช็อป500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มี Nut View คือเสื้อนะครับท่านผู้ชม400 บาทพร้อมส่งครับท่านเฮ้ยแล้วถ้าเกิดสมมติหมอวรงค์สั่งเหรอเนี่ยสั่งไปทำอะไรจ้ะเนี่ยสั่งไปตรวจสอบนะเนี่ยถามตรวจสอบยังไงวะตรวจสอบว่ามีสาขาครบทั้ง4ภาคแล้วหรือเปล่าอันนี้มึงอย่าเที่ยวไปตรวจสอบนะเว้ยถามทำไมโอ้ยขายที่บ้านอย่างเดียวก็เหนื่อยพอแรงแล้วนะครับท่านผู้ชมมาเจอแบบหมอวรงค์นี้กูก็ไม่ไหวเหมือนกันเฮ้ยแล้วทีนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปวะเนี่ยเดี๋ยวต้องโชว์ก่อนครับท่าน พรรคประชาชนซึ่งเป็นพรรคก้าวไกลใหม่นะเนี่ยเผยอะไรว่าเหตุมีสาขาพรรคไม่ครบ4ภาคอ๋อวรงค์โผล่หัวกระบาลยื่นกกต.ตรวจสอบได้ไหมยุบพรรคประชาชน เหตุมีสาขาพรรคไม่ครบ4ภาคเป็นระยะเวลา1ปีติดต่อกันตามกฎหมายพรรคการเมืองก็จะสิ้นสุดลงอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เว้งวางนะครับท่านผู้ชมดิ้นพล่านไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปทีนี้ถ้าเกิดสมมุติต่อให้ยุบนะครับท่านผู้ชมยุบต่ออีกทีหนึ่งเลยละกันเป็นอย่างไรจ้าคนก็ไม่น่าจะเลือกหมอวรงค์หรือไม่นะเนี่ยเฮ้ยอันนี้หลายคนพูดมาแบบนี้ผมเห็นแล้วผมก็ไม่อยากจะเชื่อหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่าน ก็ออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ โดยสลายุทธแล้วก็อมรัตน์โชติบรรพิตรกุลลุมฉะหมอวรงค์ข้อมูลไม่อัปเดตเลยหลังเตรียมไปยื่นกกต.แล้วก็ยันมีครบทั้ง4ภาคตามกฎหมายอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ จะประมาทไม่ได้นะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่าน หลายเรื่องหลายราวแล้วนะเนี่ยที่ผมมองเฮ้ยบางอันนี้ไร้สาระนะเนี่ยแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าพอวันที่มันจะเล่นนะเนี่ยถามยังไงโดนปักดังปกเลยนะครับท่านผู้ชมปักดังปกนี่คืออะไรก่อนเหมือนกับตกจากที่สูงนะครับท่านผู้ชมสู่ที่ต่ำครับท่านตามแรงโน้มถ่วงก็จะดังปกแล้วก็ยังไงทีนี้มันเกินคำบรรยายนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านขนาดเดียวกันนะเนี่ยตอนนี้โอ้ยสถานการณ์ไก่กองนะครับท่านผู้ชมตู่จตุพรครับท่านหลังจอกไม่ใช่ใช่หลังออกมาดิ้นหนักไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยฟันธงดิจิตอลวอลเล็ตไม่มีทางสำเร็จได้แล้วก็เดี๋ยวจะไปมองเท่งไปพร้อมกับเพื่อไทยแล้วเป็นอย่างไรต่อตอนนี้ออกมาลงทะเบียนแล้วนะครับท่านผู้ชมเปิดให้คนลงทะเบียนแล้วใช่ไหมวะน่าจะประมาณนี้แล้วยังไงทีนี้เฮ้ยไม่เอาเว้ยเฮ้ยไม่เอาเงินดิจิตอลใช่ไหมไม่ใช่เจ้าเป็นเงินสดเท่านั้นครับท่านบางคนก็เหลือเกินอีกแล้วนะเนี่ยเฮ้ยหรือว่าตู่จตุพรมันใช้ไม่เป็นถามใช้อะไรไม่เป็นจ้า สแกนไม่เป็นหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยตู่จตุพรลงทะเบียนไม่เป็นหรือเปล่าเห็นจะออกมาก่อม็อบออกก่อม็อบเรียกร้องอะไรไม่เอาเงินดิจิตอลนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้วอนได้ไหมเว้ยเฮ้ยประชาชนออกมาร่วมสู้ด้วยกันแล้วเป็นอย่างไรต่อไปจ้าทีนี้ก็เหนื่อยเลยนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตัวเองก็โดนครับท่านคุก5ปีไปหน่อๆอะไรประมาณนี้จตุพรครับท่านก็ได้ออกมาโอ้อ่านนะเนี่ยรู้ชะตากรรมชีวิตตัวเองครับท่านไม่อย่างไรเสียเนี่ยไม่ตายคาคุกไม่ใช่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมไม่เดี้ยงในนั้นก็ต้องติดคุกอย่างต่อเนื่องอะไรประมาณนี้แล้วทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะเนี่ยเฮ้ยจตุพรขอด้วยได้ไหมขออะไรเอามาเงินสดอะไรประมาณนี้ก็คงยากนะครับท่านผู้ชมตอนแรกมาแล้วครับท่านใช่เฮ้ยแล้วก็ไม่กี่วันก่อนนะเนี่ยมันก็ออกมาฟันธงนะครับท่านผู้ชม อย่างไรเสียน่าจะมีการยุบพรรคก้าวไกล ฟันธงเลยนะครับแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้า อะไรที่มันฟันธงนี้ มันก็จะจตุพรฟันธงพิธาก้าวไกลรอดหมดแม่มึงเอ้ยถ้าเกิดฟันธงว่าไม่รอดสิถามทำไมมันจะได้พริกนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่พริกกับเกลือครับท่านแต่จะได้รอดอะไรประมาณนี้เฮ้ยไม่เอาดิจิตอลวอลเล็ตนะเนี่ยไอ้เพื่อไทยถามทำไมมาโกนหัวคนละครึ่งแข่งกับกูไหมถ้าเกิดสมมติดิจิตอลวอลเล็ตทำได้จะโกนหัวคนละครึ่งแล้วเป็นอย่างไรทีนี้ตอนนี้ทำท่าว่าอีได้แหล่ไม่ได้แหล่แล้วนะครับท่านผู้ชมไม่เอาเราทีนี้เอาอะไรจะเอาเป็นเงินสดเท่านั้นอีกนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางม็อบกับพีครับท่านคนมีไม่ถึงร้อยนะเนี่ยคนคอยเป็นหมื่นถามคอยอะไรจ้าคอยซ้ำนะครับท่านผู้ชมไอ้นั่นก็ห่างหายไปครับท่านแต่กำหนดการจะมาแล้วนะครับท่านผู้ชมวันไหนจะเนี่ยไม่วัน พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากวันที่12สิงหาเฮ้ยวันอังคารวันพุธหรือเปล่าแล้วแบบนี้จะมาก่อกวนประชาชนอีกหรือไม่ที่ไหนบ้างจะเนี่ยมันบอกว่าจะกลับมาอะไรวัดสะพานชมัยมรุเชษที่เดิมนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติผมเป็นฝ่ายความมั่นคงนี่มึงกลับมาที่เดิมนี่มึงเจอถามเจออะไรเจอจตุพรเจอใครวะนกเขาจุกรูเจอสุเทพว่ะนึกถึงสุเทพนะครับท่านผู้ชม ผมก็นึกถึงเงินสดแบบที่จตุพรออกมาเรียกร้องเลยครับท่านแต่อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกันนะครับท่านผู้ชมสุเทพเทือกสุบรรณนะครับท่านผู้ชมออกมาทำม็อบครับท่านปี57นั้นเนี่ยเดินไปเดินมานะครับท่านผู้ชมได้เงินครับท่านแต่ว่าเขาเอาไปใช้ในทางที่ดีนั้นเนี่ยปฏิรูปก่อนเลือกตั้งแล้วก็ยังไงต่อเฮ้ย ทำไมเทือกทำได้วะเฮ้ยทำไมกูไม่ทำได้ไม่ทำบ้างวะแล้วยังไงต่อทีนี้วัดลอยนะครับท่านผู้ชมวัดลอยเสร็จทีนี้ไปอย่างไรต่อทีนี้ก็ไปวัดโลงนะครับท่านกี่เซนติเมตรมึงก็ว่ากันไปโอ้ยจุดจบไม่ค่อยสวยนะครับท่านผู้ชมขนาดไอ้โบอีสานยังเงียบหัวกระบาลหายไปเลยครับท่านตอนนี้ ด่าเจ็บบ้าไปแล้วอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมแล้วทีนี้เป็นอย่างไรต่อจ้าลืมเลยนะครับท่านตอนนี้ก็มีการวิเคราะห์นะเนี่ยก้าวไกลตาย10เกิดแสนอะไรประมาณนี้จริงหรือไม่หลังยุบสีส้มภาค2เดี๋ยวอาจจะมีภาค3นะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าไอ้นี่หมอวรงค์มันเล่นอยู่ครับท่านส่วนแอดคาราบาวได้ออกมาให้กำลังใจครับท่านแล้วก็ตอนนี้ทุนผูกขาดนะเนี่ยแอดคาราบาวเดือดคงรู้ซึ้งถึงคำว่าโอ้อันนี้อ่านไม่ค่อยดีถามทำไมเจ้าเนี่ยเดี๋ยวซวยได้ครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะต้องเป็นอย่างไรต่อไปขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชม เพื่อไทยครับท่านยันนั้นเนี่ยพิเชษไม่สลับเก้าอี้รองประธานสภาย้ำเป็นโควต้าของภูมิใจไทยหลังจากหมออ๋องออกไปแล้วอะไรประมาณนี้ตอนนี้ก็ลุ้นสุดขั้วนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่าน20 ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแจ้งยอดบริจาคอะไรประมาณนี้ครูมานิตนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยอะไรวะพรรคประชาชนเป็นอย่างไรบ้างอนาคตผ่านจุดสูงสุดมาจากก้าวไกลแล้วจะต่อยอดได้หรือไม่อะไรประมาณนี้ หรือซ้ำเขาวะไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรครับท่านตอนนี้นะเนี่ยเปิดไปเปิดมาครับท่านเปิดไปไหนบ้างจ้าเปิดหลายที่นะครับท่านผู้ชมก็เห็นแต่ข่าวหมอวรงค์ครับท่านหมอวรงค์ยุบนั่นหมอวรงค์ยื่นนี่นะครับท่านผู้ชมยื่นหน้าเสลอโผล่หัวกระบาลอะไรประมาณนี้ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ล่ะจ้าถ้าไม่เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมจะทำอย่างไรต่อไปวะเนี่ยเห็นไหมมีแต่ข่าวหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชม มันก็ไม่รู้จะลงผันผือดีครับท่านเจี๊ยบอมรัตน์ก็ออกมาโต้นะเนี่ยสรุปแล้วไอสาขาพรรคมีครบหรือไม่เดี๋ยวอ่านของเจี๊ยบอมรัตน์สักหน่อยเจี๊ยบอมรัตน์ตอกหน้าหมอวรงค์มีคนโป๊ะแตกแล้วก็บอกว่าเนี่ยมีสาขาพรรคครบทั้ง4พรรคเฮ้ยอย่าไปอ่านเลยนะครับท่านผู้ชมมองว่าเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะไร้สาระนะครับท่านแต่ว่าเรื่องไร้สาระประเทศนี้นะเนี่ยอย่าไปสาระแบบไอ้นั้นนะครับท่านผู้ชมถามทำไมจ๊ะสาระเด่นสาระดีนั้น ไม่รู้จะเป็นอย่างไรนะครับท่านแต่สาระแนเนี่ยเยอะนะครับท่านผู้ชมที่นี่หรือไม่ใช่ว่ะไม่ใช่ที่นี่ถามที่ไหนนั่นนะสิที่ไหนหายังไงก็ยังหาไม่เจอนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไอ้หมอนั่นออกมาบอกกูชังชาติอีกแล้วมันจะเรือหายกันใหญ่แล้วทีนี้จะเป็นอย่างไรต่อจ้าไอ้นั่นก็มานะครับท่านผู้ชมตู่จตุพรเนี่ยไม่รู้เลยว่าเศรษฐาชะตากรรมจะเป็นอย่างไรเนี่ยเชื่อหรือเปล่าวะไม่แน่ใจแล้วจะลาออกหรือไม่ก่อนวันที่14เทียบถึงนี้อันนี้ฟันธงถามฟันธงว่าอย่างไรไม่ลาออกนะครับท่านผู้ชมและจตุพรล่ะจ๊ะบางทีก็อาจจะดูออกนะครับท่านผู้ชมบางทีก็อาจจะดูไม่ออกมันเป็นไปได้ไหมวะมันก็ไม่น่าจะเบลอขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าครับท่านบางทีเราก็อยากจะได้ยินสิ่งที่เราพูดใช่หรือไม่อะไรประมาณนี้ฉะนั้นเป็นอย่างไรออกไปร่วมม็อบครับท่านแต่ออกไปยังไงก็ยังไปไม่ได้ถามทำไมวะเนี่ยหาม็อบไม่เจอนะครับท่านผู้ชมจตุพรเตรียมนำม็อบครับท่านไม่รู้ว่าต่อต้านเงินหมื่นหรือว่าทวงนะครับท่านผู้ชมทวงอะไรจ้ะเนี่ยทวงเงินสดครับท่านสนั่นเวทีกันเลยทีเดียวกูก็งงเหลือเกินครับท่านส่วนเต้มงคลกิจล่ะจ๊ะตอนนี้นะครับท่านไม่รู้ว่าประชาธิปัตย์จะเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่เต้มงคลกิจออกมาทำแบบนี้ยื่นได้ไหมเว้ยเฮ้ยผบ.ตร.มงคลกิจไปยื่นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดำเนินคดีอาญาข้อหากบฏกับทีมพิธาแล้วก็คณะกรรมการบริหารก้าวไกลหลังศาลตัดสินอะไรว่ายุบพรรคโวลั่นไม่ได้หิวแสงนะครับท่านผู้ชม แต่ไม่ใช่พิษณุโลกเหมือนกันนะครับท่านบางคนบอกว่าเนี่ยเฮ้ยทำไมเต้มงคลกิจพิษณุโลกวรงค์ก็พิษณุโลกอีกแล้วทำไมมาเป็นแบบนี้วรงค์นี่มันอยู่สุโขทัยนะครับท่านผู้ชมจริงๆแต่ก็มาเอ้ยไม่รู้อีแหลงผือดีครับท่านแต่ว่าที่แน่ๆ add ไลน์สั่งซื้อสินค้า Nut View Shop เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมขณะนี้กำลังรับฟังข่าวจากที่ไหนขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขครับท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน